แน่ท่านลุง
ซ้ำเลย
มึงฆ่าพี่กูมึงตาย
โอ้โห
คนที่ไหนก็โดดเตะ
มึงนี่เนาะ
เอาไงดีท่านลุง
ซ้ำ
เฮ้ย นี่นะซ้ำเหรอซ้ำเหรอ
ถอยเร็ว ถอยเร็ว
โอ้ย
ถอยเร็วถอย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 
มึงอย่าหนี มึงไม่ต้องหนีเลย
โอ้ยโอ้
มึงอย่าหนีกูนะ
ยโอ้ย
มึงอย่าหนีกู ไอ้นี่มึงหนี
โอ้ย
อย่าหนีนะมึงหนีไม่หรอก
โอ้ย มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย ที่มีเป็น100 เอเคอร์ไม่วิ่งเนี่ย มึงวิ่งมาตรงนี้เนี่ยไอ้ปัญญาอ่อน
โอ้ปืนมึงไม่ดัง
คาหนังเหนียว
โอ้โห มีเรื่องกัน นี่แน่มีสำรอง
โอ้
โอ้โห โอ้โหมีเรื่องกันตีกัน
ยโอ้ย โอ้ย
นั่นๆเฮ้ยเฮ้ย เร็ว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 
โอ
โอ้โห้
ย
เขาจัดงาน
นั่น
ให้สนุกสนานมาตีกันมึงมั่ง ฮะมีเรื่อง
มีเรื่อง
เวลาว่างๆทำไมไม่นัดตีกัน เร็วจริงๆเฮ้ย
น้อย อะไรวะ